แล้วในแค่นี้เหรอ
ก็ถึงมาให้แฟนสอนไง
คำว่าแฟนสองคำก็แฟนเพราะที่บ้านไม่มีพัดลมไง
เบื่ออะไร ก็คบกันมาตั้งนานแหละ
คบกันมาตั้งนานที่ไหนอะ ไม่กี่วันก่อนพี่ออกยังบอกว่าโสดอยู่เลย
อ้าว
มันโนอยู่ปะเธอ ก็สวัสดีนะคะวันนี้พี่ชาจะมาปลอมเสียงนะคะพี่จะไปขอที่ พี่ออกชวนมา เข้าดีไหมวะเออ พี่ออก
อืมฮัลโหลครับ
ฮัล ฮัลโหลพี่ออกว่าไง
เล่นเล่นกับพี่หน่อยได้ป่ะ
ก็ได้นะพี่นะ
โอเค
ก็ได้แหละ โอ้โหใคร
<coughs>
ฮัลโหลสอนเขาเล่นหน่อยดิ
อะพี่ ใครอะพี่
อ่าเออ แฟน
อ๋อแฟน
โอเค
เล่นก็เล่น
เล่นโอเค <laughs> สอนแฟนพี่เล่นหน่อย
เล่นใครอ่ะ
<coughs> กดนะ
กดก็กดดิพี่ไปกันสามคนนะไหนๆก็จะสอนแฟนพี่เล่นแล้วอะไปกันสามคนนะดี
ค่ะ
เอ้าทำไมเจอแต่บอทเนี่ย
ก็ดี
อ๋อลืมไปแฟนพี่มันเป็นบอท
แฟนฉันอยู่ไหนอะโหลดตัว
คนใครอ่ะ
อย่างเงียบดิ
ไม่อยากคุยด้วยเลย
เอ้าใครอ่ะอีกคนใครอ่ะ
น้อง
อ๋อ
ใช่ค่ะน้องค่ะน้องที่สนิทกันมากค่ะ
สนิทกันมากเลยเหรอ
ก็มากนะ
เออ
ก็ไม่เห็นรู้จักเลยใครอ่ะเธอไม่เห็นเล่าให้เขาฟังเลย
ก็สนิทกันมากอะก็เล่นด้วยกันตลอดอะพี่ออกโดดเลยโดดไหนก็ได้
เอ้ยเอ้ยชาร์กโดดเลยโอ้โห โอเค
เธอคะสอนเขาเล่นด้วยนะ
ครับผม
เล่นเองไม่เป็นไง
แล้วทำไมอ่ะมีแฟนก็ต้องให้แฟนสอนเล่นดิ
เล่น ไม่มีมือไม่มีตีนไงสอนต้องสอนเล่นอะไปง่อยไง
ดี
ก็พอดีว่าอยากให้แฟนสอนนะคะ
จ้ะจ้ะ
<coughs>
โอ้โหพี่ออกพี่มาปล่อยหนูลงตรงนี้คนเทียบ
รู้ทำไมไม่ตามพี่รู้
พี่ออกอะใจร้ายก็พี่อะอยู่กับแต่กับแฟนพี่อะ
อุ๊ยเธอลงกับเขาเราต้องอยู่ใกล้กันเข้าไว้
ใช่เราต้องยังไงกัน
เราห่างกันไม่ได้
เป็นพิการเหรอเป็นพิการเหรอคะแล้วอยู่ห่างกันไม่ได้
เธอข้างหน้ามีคน
ไม่มีคน
ตัวตัว
ผี
ตัวยิงมันแห
ไม่อยากเล่นเกมเลย
ทำไมอ่ะ
พอดีไม่ชอบเล่นกับบอทอะทำไมเหรอ
บอดตรงไหน
รู้จักคำว่าบอทปะ
ก็ไม่บอดนะ
บอทไม่บอทก็ดูจากมีการตั้งชื่อแฟนองค์แฟนออกเฮ้ย
ก็แฟนกันนะคะทำไมหรอ
ตัวเอายาไปเนี่ย
เอาค่ะ มีอย่างอื่นให้เขาปะ
ต้องบอกตัวเองไหม
ก็เป็นพี่น้องอะนะก็อย่างว่าแหละ
ก็พี่น้องไงจะอะไรอ่ะ
พี่ออกพี่ออก
ว้าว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 
ไม่ได้เล่นด้วยกันนานอะคิดถึงอะ
อ้าวอ้าวอ้าวพี่น้องก็คิดถึงกันด้วย
อ้าวทำไมพี่น้องคิดถึงกันไม่ได้เหรอทำไมอะทำไมพี่น้องคิดถึงกันไม่ได้เหรอ
คิดถึงแบบไหนอ่ะ
คิดถึงแบบไหนก็ลองคิดเอาเองกันละกันเป็นแฟนก็
ก็จะคิดว่า
เป็นแฟนก็ไม่
คิดถึงแบบ
เป็นแฟนก็ไม่ใช่ว่าจะมาก่อนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็รู้ๆอะนะก็ไม่อยากจะพูดหรอกเป็นแฟนก็ไม่ได้แปลว่าจะมาก่อน
ก็พี่น้องไงก็เป็นได้แค่พี่น้องแหละ
เรารู้ได้ไงวะว่าก่อนหน้านั้นเขาเป็นแค่พี่น้อง
ก็พูดเองนี่ว่าเป็นพี่น้อง
ก็ตอนเนี้ยเป็นแค่พี่น้องไงแต่เมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่พี่น้องไง
เมื่อก่อนก็เมื่อก่อนป้าอดีตป้าล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นแฟนเราแล้วอ่ะ
พี่ออก
อะไร
โอ้ย
เล่นทำไมเนี่ย
เอ้าหนูเรียกไม่ได้เหรอก็หนูคิดถึงพี่อะ
เอาเอาเอาอะไรอะไร
อะไร ทำไมต้อง วันหลังพี่อย่าพามาเล่น
เขาวิ่ง อ้าวทำไมอ่ะก็คงเป็นแฟนเขาจะเล่นด้วยกันอ่ะไม่ได้เหรอ
ก็พี่ออกเขาชวนเรามาก่อนปะ
ก็เราเป็นแฟนปะ
เป็นพัดลมไหม
ใช่ไหมเธอ
ฮะเป็นแฟนนี่เป็นพัดลมไง
โอ้แล้ววิ่งหนีเขาเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อะไรตัววิ่งนำเลย
มา
งานมีตัว
อ่ะอ่ะอ่ะยืนไม่ทำไม
พี่ก็ดูแลกันดีๆนะ
ดูแลกันดีอยู่เราใช่ไหมเธอ
เราคบกันนานยังอะ
ตาวิ่ง
วิ่งคนเดียวก็ระวังตัวด้วยละกันนะ
เออตัวคนเดียวแล้วไงอะทำไมอะมีปัญหาอะไรอะตัวคนเดียวก็ดูแลตัวเองได้ไม่ได้
ก็
ไม่ใช่แบบเป็นง่อยไม่มีมือไม่มีตีนยิงใครไม่ได้หรอกเหมือนใครบางคนหรอก
ก็อยากก็มีแฟนไงก็ต้องให้แฟนดูแลก็ถูกแล้ว
เอาคิดว่าเป็นง่อย
อืมก็มีแฟนนะคะ
พี่ออกแม่งใจร้ายว่ะ
ไม่ตาตรงไหน
พี่ทำอย่างนี้กับหนูอีกแล้วนะ หนูโกรธพี่แล้วนะอะไรนักหนาของแกเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไร
เฮ้ย หงุดหงิดว่ะ
หงุดหงิดอะไร
ใจเย็นใจเย็น
ก็แฟนเรา
แฟนเธอแล้วทำไมไม่ล่ามไว้ให้ดีๆอ่ะ
ก็แฟนเราเราไม่ต้องทำอะไรเขาก็มาหาเราเรา
อืม แต่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ใช่ป่ะวะ
อดีตก็คืออดีตไงก็ตอนเนี้ยก็แฟนเราไง
เมื่อกี้เขายังคุยกับเราอย่างจูจีอยู่เลย
อ้าวอะไรเฮ้ยเธอเก่งจัง
คนอื่นเขาเก่งกันหมดแหละมีแต่แกแหละเป็นบอท
บอดอะไรก็แค่ไม่ได้เล่นปะ
ในเมื่อไม่ยอมไม่เล่นเกมตั้งแต่แรกแล้วจะมาเล่นเกมทำไมเป็นภาระคนอื่นเขาอะ
ก็อยากเล่นกับแฟนอะ ไม่ได้หรอก็คนเป็นแฟนเขาจะเล่นด้วยกันอะทำไมอิจฉาเหรอ อิจฉาไง
ทำไม ทำไมต้องอิจฉาด้วยอะมีเธอมีค่าอะไรให้เราต้องอิจฉาของเธอ
ก็ไม่มีแบบเราไง
แล้วรู้ได้ไงว่าเราไม่มีแบบเธออะ
แล้วมีปะล่ะ
ก็คนข้างหน้าของเธออะก็เคยเป็นของเราอะ
ของเธอเหรอก็อดีตก็คืออดีตตอนนี้ก็คือของเราไง
โอ๊ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากแย่งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แล้วทำไมไม่รักษาดี
ก็เรื่องของเราปะ
วันนี้พี่ชาร์คมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นก็คือ Payzone Payzone มีตลาดซื้อขาย ID เกมบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลเติมเงินมือถือเติมเกมมือถือ ID เกมออนไลน์ item code และสินค้าไอทีนะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็มาเลือกดูได้เลยนะคะ วิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยนะคะ กดสมัครสมาชิก แล้วก็สมัครสมาชิกผ่าน Facebook นะคะพี่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ กดแค่นี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบ Payzone ได้เลยนี่ค่ะพี่เข้ามาแล้วนะคะ วิธีเติมเงินเข้าเว็บ Payzone นะคะ ก็คือกดไปที่เติมเงิน วิธีเติมเงินนะคะ1บาทเท่ากับ1 point ค่ะ สามารถเติมผ่าน wallet เงินสด True Money เติมเงินผ่านธนาคารหรือพร้อมเพย์ได้เลยค่ะ ส่วนพี่ชาร์คเนี่ยเลือกเป็นเติมผ่าน wallet ค่ะ วิธีการเติมผ่าน wallet ก็ง่ายๆนะคะ ให้น้องๆเนี่ยโอนเงินผ่านเบอร์ wallet ค่ะ แล้วก็ใส่เลขอ้างอิงค่ะเดี๋ยวพี่จะใส่เลขอ้างอิงนะคะ อันนี้นะคะเงินก็เข้ามาแล้วนะคะ100 point นะคะ แล้ว Payzone นะคะยังมีการสุ่มรางวัลต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มรางวัลให้ดูนะคะ เกมสุ่มรางวัล สุ่มเพชร FreeFire lucky skin ปืนบัตรเติมเกม lucky skin ปืนสินค้าไอทีสุ่มบัตร Garena Shell แล้วก็โยกสล็อตสุ่มบัตร True Money นะคะ พี่จะเลือกเป็นโยกสล็อตสุ่มบัตร True Money นะคะ สุ่มรางวัลครั้งละ10 point นะคะอย่ามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะคะ เริ่มการสุ่มพี่จะอุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> พี่จะเริ่มสุ่มเลยนะคะ อุ้ย ทุกคน เฮ้ยพี่ได้500 True เลยอะได้ง่ายมากๆเลย
พี่ออกพี่ออกหนูเจ็บอ่ะ
อุ้ย
มีคนมา
เอาเธอเขาโดนยิง
อุ้ยพี่ออก
ตัวหลบนะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ออก พี่ออกน่ารักจังเลยอ่ะ
ทำไมตัวไม่พันยาตัว
อุ้ยจะตายแล้วอ่ะ
ก็ตายไปสิ
ไม่ยิงเขาแต่เธอมายิงเขาอ่ะ
ก็ตายไปสิถ้ามันจะตายแล้วก็ตายไปสิ
ไม่ได้เราจะอยู่กับแฟนเรา ทำไมเธอมีอะไรปะ
เธอมีอะไรเหรอเรามากปะ
อ้าวแล้วเธอมีอะไรกับเรามากปะ
เราต้องถามเธอมากกว่าปะเธอแลดูมีปัญหากับเราอะ
เราก็ไม่ได้มีอะไรนะเราก็อยู่กับแฟนเรา
ทำไมต้องย้ำด้วยอะว่าอยู่กับแฟนนะไม่เคยมีแฟนเหรออ๋อน่าจะเป็นคน
ก็เรารัก
น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแฟนอะแหละอวดแฟนจังเลย
ก็มีแฟนก็อดแฟนไงถูกละ
แสดงว่ามีหมาก็คืออวดหมาใช่ไหม
อ้อเกินนะเกินนะ วิเธอเก่งจังสุดยอดไปเลยครับ
ยอดไปเลยค่ะอุ้ยคิดเก่งจังเลยหมั่นไส้
วงทาง โหลดตัวระวังโอ้โห
ใหม่ได้เลย
ตัวแตกตัวแตกนั่นไง
ตายไปซะ
โหอะไร
แล้วในแค่นี้เหรอ
ก็ถึงมาให้แฟนสอนไง
คำว่าแฟนสองคำว่าแฟนเพราะที่บ้านไม่มีพัดลมไง
รักแฟนนะคะรักแฟน
พี่ออฟพรุ่งนี้พี่ออกว่างปะ
บ้างว่างทำไมล่ะ
เออพรุ่งนี้มา
ว่าอะไร ว่าอะไร
พรุ่งนี้มาเล่นเกมด้วยกันอีกนะหนูคิดถึง
เอา
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ฮ
ไม่เธอต้องคุยกับเขาคือต้องคุยกับเขา เธอว่างไม่ได้หรอก
ทำไมคุยคนเดียวไม่เป็นไงทำไมต้องให้พี่ออกอยู่เฝ้าด้วย ให้พี่
ไม่อ่ะ
ให้พี่ออกเขามีโอกาสได้เล่นกับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องเขาบ้างเถอะ เป็นอย่างนี้ไงผู้ชายเขาถึงเบื่อ
เบื่ออะไร ก็คบกันมาตั้งนานแหละ
คบกันมาตั้งนานที่ไหนอะ ไม่กี่วันก่อนพี่ออกยังบอกว่าโสดอยู่เลย
อ้าว
มันโนอยู่ปะเธอ
ตัวเรายิงมันเดี๋ยวมันก็มาละ ตัวไปยิงทางนู้น
หมดตัว เก่ง
ยังวะ
แฟนใครวะเนี่ย
มีคน
แฟนใครอะ
แฟนใคร
เก่งตายแหละ บอทยังยิงไม่ตายเลย
อะไรอะไรไม่เกก็ไม่ใช่บอทปะ
บอทชัด
เฮ้ยเธอ
เอามันยังเลือดรถเองอะ
ๆพี่ออกพี่เคยสัญญากับน้องหนูว่ายังไงทำไมพี่ทำไม่ได้วะ
สัญญาอะไร
มันเป็นสัญญาของคนสองคนคนนอกไม่เกี่ยวเข้าใจไหม
เออเขาไม่มียาแล้วอ่ะเธอ
ก็มาว่าเขา
นี่ ขอบคุณครับ
หมดแล้ว
เอ้า
มันไม่มา
มันตายแล้ว
ใช่หรอ เอ้า
เฮ้ย
เอ้า อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยรวดเร็วจัง
ก็มันคือบอทไงพี่มันบอทอะ
บอทคืออะไร
บอทก็เหมือนกับเธอแหละ
อ้าว
พี่ออก
ครับ
เดี๋ยววันหลังหนูมาเล่นด้วยนะพรุ่งนี้ว่างไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาเล่นด้วย
ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่าง
เฮ้ยแลดูมีปัญหาจังเลยเนาะเดี๋ยว ถ้าวันไหนว่างก็ มาหาหนูได้นะคะวันที่แฟนพี่ไม่ว่างก็ได้นะ
เฮ้ยอะไร
เป็นแฟนแล้วไงอะเป็นแฟนไม่ใช่ก้าวชีวิตซะหน่อย หนูไปแล้วนะคะพี่ออก
ก็แฟน
โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้ my god เจ็บมาก เจ็บแบบ เจ็บมากเจ็บมากๆเลยอะโอ้ my god เจ็บจัง